มาสด้าเปิดเกม บุกเขย่าตลาดรถ เอส ยู วี ส่ง New Mazda CX-30 เติมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพิ่มอุปกรณ์จนล้นคัน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสีภายนอกใหม่ บรอนซ์ แพลทินัม ควอตซ์ หรูหรา สปอร์ตพรีเมียม เพิ่มไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ในรุ่น สองจุดศูนย์ C และ สองจุดศูนย์ S เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง และกล้องมองหลัง ในรุ่น สองจุดศูนย์ C เพิ่มระบบปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของรถ เอ เอฟ เอส ในรุ่น สองจุดศูนย์ C และ สองจุดศูนย์ S เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าในรุ่น สองจุดศูนย์ S เพิ่มระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ในรุ่น สองจุดศูนย์ S เพิ่มความเร็วสูงสุดของระบบควบคุมความเร็ว และพวงมาลัยตามรถคันหน้า ซี ที เอส สามารถทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ใน สาม รุ่นย่อย ให้การตอบสนองการขับขี่ที่ดีเยี่ยม และคล่องตัวทุกการใช้งาน มั่นใจกับการขับขี่ในทุกเส้นทาง ด้วยระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose รอบทิศทาง พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง หนึ่งเดียวในคลาส โดยมีการวางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นไม่ถึงล้านบาท หลังจากโหมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้านยอดขายในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะรถอเนกประสงค์ในตระกูล ซี เอ็กซ์ Series ที่เติบโตสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึงเวลาตอกย้ำภาพลักษณ์ผู้นำความสำเร็จ Mazda เปิดตัว Mazda CX-30 ใหม่ พร้อมแนวคิด Life's Always On Crossover เอส ยู วี ที่พร้อมเติมเต็มความหมายให้กับทุกด้านของชีวิตอย่างมีสไตล์ มอบความคุ้มค่าและลงตัวในการใช้งานในทุกมิติ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสะดวกสบายที่ครบครันยิ่งขึ้น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พร้อมความพรีเมียมที่เหนือระดับ กับสีใหม่ล่าสุด Bronze Platinum Quartz ที่เปิดตัวเป็นรุ่นที่ สาม ของรถยนต์ Mazda ในประเทศไทย มุ่งเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เริ่มต้นชีวิตคู่ในสไตล์ใหม่ พร้อมเติมเต็มทุกประสบการณ์ในหลากหลายมิติของชีวิตคู่ได้อย่างลงตัว ด้วยทางเลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย วางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมข้อเสนอสุดคุ้มรับเปิดตัว กับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance หนึ่ง ปี รถ Crossover เอส ยู วี Mazda CX-30 ได้เผยโฉมสู่สาธารณชนเป็นครั้งแรก ในงาน Geneva Motor Show ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับการยกระดับดีไซน์ เพื่อให้เกิดความงดงามจากแสงและเงาที่ตกกระทบลงบนตัวรถในขณะขับเคลื่อน หรือแม้แต่ขณะจอดนิ่งอยู่กับที่ พร้อมคัดสรรด้วยวัสดุคุณภาพสูง ส่งผลทำให้รถรุ่นนี้สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับ Mazda บนเวทีระดับโลก ด้วยการเป็นรถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นเพียงแบรนด์เดียวที่ติดหนึ่งในสามรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงรางวัลมากมายจากเวทีการประกวดในประเทศต่างๆ สำหรับ Mazda CX-30 ในประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จอย่างสูง และได้รับความนิยมจากลูกค้าเช่นกัน ซึ่งภายหลังจากการเปิดตัวเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยยอดจองสูงถึง สองพัน คัน ภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์ รวมถึงเป็นรุ่นหลักที่สร้างยอดขายกับรถอเนกประสงค์ในตระกูล ซี เอ็กซ์ Series ของ Mazda อย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา รถรุ่นนี้ได้สร้างสถิติใหม่ด้วยยอดขายที่เติบโตขึ้นถึง สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และมียอดจำหน่ายสะสมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คัน ในระยะเวลาเพียง ยี่สิบสอง เดือน สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่า ความนิยมและความต้องการซื้อของลูกค้าต่อรถรุ่นนี้ยังคงมีอยู่มาก และลูกค้าก็ยังคงให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยม แม้ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ตาม Mazda CX-30 ใหม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานความต้องการของลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์และกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นในสังคมยุคปัจจุบัน เพื่อให้สามารถตอบโจทย์รูปแบบการใช้งานได้อย่างแท้จริง โดยมาพร้อมทางเลือก สาม รุ่นย่อย ภายใต้เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv G ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม และคล่องตัวทุกการใช้งาน ทั้งในและนอกเมือง ด้วยกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv หก สปีด ที่ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างแม่นยำในทุกรอบความเร็ว ให้การขับขี่สนุกในทุกเส้นทาง เพื่อมอบความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่พร้อมกับบุคคลสำคัญ รถ Mazda รุ่นนี้จึงมาพร้อม Skyactiv Platform Generation ใหม่ ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากการศึกษาเชิงลึกด้านสรีรศาสตร์ และธรรมชาติการเดินของมนุษย์ เพื่อพัฒนารถยนต์ที่ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และจะมีระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง G-Vectoring Control Plus เทคโนโลยีเฉพาะของ Mazda ที่ถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ให้ผู้ขับขี่และรถยนต์เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เพียงเท่านี้ Mazda ยังมุ่งมั่นที่จะส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น และตอบโจทย์ทุกความต้องการที่แตกต่างและหลากหลาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีความปลอดภัย และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทันสมัยและครบครัน ซึ่งได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน Mazda CX-30 ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน แอล อี ดี Signature ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและด้านหลัง กล้องมองหลัง และระบบปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของรถ เอ เอฟ เอส และเพิ่มความเร็วสูงสุดของระบบควบคุมความเร็ว และพวงมาลัยตามรถคันหน้า ซี ที เอส ให้สามารถทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงสามารถตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย ด้วยระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผ่านระบบ Mazda Connect ที่สามารถรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto สามารถใช้งานฟังก์ชันสำคัญต่างๆ โดยแสดงข้อมูลผ่านหน้าจอสีแบบ Wide Screen ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ที่ควบคุมด้วยปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander พร้อมมอบความโดดเด่นที่เหนือระดับ ด้วยระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose รอบทิศทาง พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ภายในห้องโดยสารได้ถูกพัฒนาภายใต้ปรัชญา เอช เอ็ม ไอ Human Machine Interface ที่จัดวางฟังก์ชันการใช้งานในตำแหน่งศูนย์กลาง พร้อมมอบประสบการณ์และความสุขสบายในการขับขี่ที่เหนือระดับ ด้วยเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง คอนโซลกลางและที่วางแขนด้านหน้าที่กว้างสบาย รองรับช่อง ยู เอส บี และมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ พร้อมด้วยหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า Windshield Active Driving Display แผงหน้าปัดและมาตรวัดดิจิตอลแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบสีขนาด เจ็ด นิ้ว พนักพิงเบาะหลังสามารถแยกพับ หกสิบ สี่สิบ อิสระจากกัน เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง และใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ Crossover เอส ยู วี Mazda CX-30 ใหม่ มีเลือกทั้งหมด สาม รุ่น โดดเด่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาอย่างครบครันในทุกรุ่น รุ่น สองจุดศูนย์ ซี มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยพื้นฐานที่ครบครัน ได้แก่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี และไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวันแบบ แอล อี ดี Signature ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ล้อลอยขนาด สิบหก นิ้ว หน้าจอ Center Display ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลัง ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง กล้องมองหลัง และระบบ i-Active Sense สาม ระบบ มอบความคุ้มค่าเหนือระดับ เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันได้ดียิ่งขึ้น รุ่น สองจุดศูนย์ S มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ดีไซน์โดดเด่น รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมที่เหนือกว่า เช่น ล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ความสปอร์ตมากขึ้น ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sports Paddle Shift ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นอุปกรณ์และฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมจากรุ่น สองจุดศูนย์ C รุ่น สองจุดศูนย์ SP มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มีดีไซน์ที่โดดเด่นเหนือระดับ รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยระดับพรีเมียม ได้แก่ หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ระบบเสียง Bose รอบทิศทาง พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศา รอบทิศทาง และระบบ Active Sense มากถึง สิบเอ็ด ระบบ ยังคงเป็นรุ่นที่เน้นความสมบูรณ์แบบ มอบความพรีเมียมและความปลอดภัย เหนือกว่ารถในระดับเดียวกันมากที่สุด ซึ่งเป็นอุปกรณ์และฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมจากรุ่น สองจุดศูนย์ S Mazda CX-30 ใหม่ มีเลือกทั้งหมด เจ็ด สี ประกอบด้วย สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black สีเงิน Sonic Silver สีเทา Polymetal Grey และสีบรอนซ์ Platinum Quartz ราคาจำหน่าย Mazda CX-30 ใหม่มีดังนี้ รุ่น สองจุดศูนย์ C ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สองจุดศูนย์ S ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น สองจุดศูนย์ SP ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นเจ้าของยนตรกรรม Crossover เอส ยู วี Mazda CX-30 ใหม่ สามารถเข้าชมและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Mazda ทั่วประเทศ พร้อมส่งมอบรถใหม่ได้ทันที พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ